พัฒนาการทารกในครรภ์ สิบสาม สัปดาห์ มีอวัยวะอะไรบ้าง ไปดูกันเลย Family Man คุณพ่อมือใหม่ ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ที่เข้าสู่ไตรมาสที่สองอย่างเป็นทางการ ซึ่งในช่วง สิบสาม สัปดาห์ ทารกในครรภ์จะมีความยาวถึง เจ็ดจุดสี่ เซนติเมตร จากก่อนหน้านี้ ศีรษะของลูกน้อยจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวมากๆ ซึ่งในสัปดาห์ที่ สิบสาม ทารกในครรภ์แขนขาจะเริ่มยาวแล้ว และเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะแขนเจ้าตัวน้อยจะเริ่มเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน หนูน้อยเริ่มมีลายมือเล็กๆเกิดแล้ว ดวงตาและหูของทารกก็เป็นรูปร่างชัดเจนมากขึ้น ในกรณีอัลตราซาวด์จะเห็นลูกน้อยในครรภ์เอานิ้วแม่มือมาแตะที่ริมฝีปาก หรือกระทั่งดูดนิ้วก็เห็นครับ อวัยวะต่างๆของทารก รวมถึงอวัยวะภายใน ได้เจริญเติบโตและทำงานอย่างเต็มที่ อวัยวะเพศของทารกกำลังพัฒนา เช่นลูกอัณฑะของทารกเพศชาย และรังไข่ของทารกเพศหญิงครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ สิบสาม อาจเริ่มเห็นอวัยวะเพศของทารก และพอจะเดาได้ว่าจะได้ลูกสาวหรือลูกชาย แต่เพื่อความมั่นใจต้องใช้การตรวจเพศลูก คือ Non-invasive Prenatal Testing คือการตรวจหาเพศลูก โดยสามารถทำได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ เก้า ขึ้นไป ในสัปดาห์ที่ สิบสาม นี้ ลูกน้อยจะได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่ ลองพูดคุยกับลูกในท้องบ่อยๆ เพื่อพัฒนาการของเขาครับ สำหรับการเต้นของหัวใจ จะเริ่มได้ยินเสียงดังและชัดเจนมากขึ้น ต่อไปเรามาดูอาการคนท้อง สิบสาม สัปดาห์ แม่ท้องอายุครรภ์ สิบสาม สัปดาห์ จะเริ่มอาการดีขึ้น เพราะส่วนใหญ่จะผ่านช่วงที่มีอาการแพ้ท้องมาแล้ว การคลื่นไส้หรืออาการเหนื่อยล้าจะเริ่มลดลงครับ ภายในท้องของแม่ มดลูกจะขยายตัวมากขึ้น อวัยวะภายในก็จะปรับเปลี่ยนตำแหน่ง เพื่อให้สอดคล้องกับขนาดมดลูกที่ขยายใหญ่ขึ้น จึงทำให้คุณแม่เริ่มมีอาการไม่สบายตัว ซึ่งบางคนจะมีอาการเจ็บชายโครงและเจ็บซี่โครงได้ด้วยครับ การดูแลตัวเองในช่วงท้อง สิบสาม สัปดาห์ สำหรับคนท้องเมื่อเข้าสู่ไตรมาสสอง โรคเหงือกอักเสบในหญิงตั้งครรภ์อาจเริ่มถามหาได้ คุณแม่ดูแลช่องปากไม่ดี แม่ท้องควรทำความสะอาดช่องปาก โดยการแปรงฟันให้สะอาด และอย่าลืมใช้ไหมขัดฟัน เพื่อป้องกันฟันผุ หากเป็นไปได้ควรแปรงหลังมื้ออาหารก็จะดีที่สุดครับ เพื่อลดแบคทีเรียและอาการเหงือกอักเสบในหญิงตั้งครรภ์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ